พิธีตักบาตรพุทธบุตรธรรมยาตราและคณะสงฆ์ หนึ่งพันห้าร้อย รูป ณ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ความเคารพเทิดทูนบูชาที่มีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร น้อมนำพุทธบริษัทสี่มาสั่งสมมหาทานบารมี ในพิธีตักบาตรพุทธบุตรธรรมยาตราและคณะสงฆ์ หนึ่งพันห้าร้อย รูป ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรก ณ สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิตของท่าน ที่แห่งนี้คืออนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เริ่มต้นช่วงเวลาแห่งการสั่งสมมหาทานบารมี พระเดชพระคุณพระธรรมปริยัติโมลี เจ้าคณะภาคสาม วัดบพิตรพิมุข ได้เมตตานำพาพระลูกพระหลานเป็นเนื้อนาบุญให้แก่สาธุชนจำนวนมากที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ โดยได้รับเกียรติจากนายชินประภัส ประเสริฐมัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรงขนอง เป็นผู้นำสาธุชนร่วมสั่งสมบุญด้วยความปลาบปลื้มปีติยินดี ความพร้อมเพรียงเป็นหนึ่งเดียวกัน ทำให้พิธีกรรมดำเนินต่อเนื่องอย่างเป็นระบบระเบียบน่าเลื่อมใส และในระหว่างประกอบพิธี พุทธบริษัทสี่ได้พร้อมเพรียงใจกันปฏิบัติธรรม มุ่งทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ เพื่อเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ไพศาล
ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ก่อนที่เราจะประกอบพิธีตักบาตร เพื่อถวายภัตตาหาร ให้เป็นกำลังแห่งการตรัสรู้ธรรม แด่พุทธบุตร ผู้เป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นเนื้อนาบุญแห่งเราทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านทำให้ถูกหลักวิชา เพราะเป็นทางมาแห่งมหากุศล คือ ทำน้อยต้องได้บุญมาก ทำมากต้องได้บุญเยอะๆ
เมื่อกายวาจาใจถึงพร้อมด้วยความบริสุทธิ์ในบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรม ประธานบุญพิธีได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่ผู้แทนสาธุชนจะได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ผู้แทนคณะสงฆ์
ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนา ของบรรดาเหล่ากัลยาณมิตรทุกๆท่าน ที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลในครั้งนี้ และขออนุโมทนาให้ทุกคนทุกท่านนั้น มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิ และมีความตั้งใจในการที่จะทำบุญทำกุศลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการที่จะรักษาพระพุทธศาสนาของเรา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น เมื่อเราทั้งหลายมีความสมัครสมานสามัคคีกัน ร่วมกัน ทั้งจิตใจและกายกายสามัคคีและจิตตสามัคคี ด้วยการจะปฏิบัติธรรมในการเจริญศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องศีลห้านั้น จุดประสงค์ของศีลห้าที่คณะสงฆ์ร่วมกับทางรัฐบาล ได้กำหนดไว้นั้นก็เพื่อต้องการจะให้เรานั้นมีความสมัครสมานปองดองและสามัคคีกัน ในเบื้องต้น ถ้าเรามีความสมัครสมานสามัคคีกันแล้ว ก็จะทำให้พระพุทธศาสนาของเรา ประเทศชาติของเรานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น
การรวมตัวกันในหมู่ชาวพุทธสร้างความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน อันเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญที่จะทำให้พระพุทธศาสนายืนหยัดในสังคมไทยได้อย่างมั่นคง และการมาสั่งสมบุญกุศลยังสร้างความเบิกบานใจ ซึ่งเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ไพศาล ด้วยเหตุนี้กิจกรรมธรรมยาตราที่จัดขึ้นตลอดเดือนมกราคม จึงได้รับความสนใจและได้รับความร่วมมือจากพุทธบริษัทสี่ทั่วทุกสารทิศที่มารวมพลังประกาศคุณอันไม่มีประมาณของพระพุทธศาสนาและมหาปูชนียาจารย์ด้วยความเคารพเทิดทูนบูชา
ผมก็โอ้โหมีความปิติเป็นยินยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ ได้มีการตักบาตร สาธุชนมากันเนืองแน่น เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และให้ประชาชนได้ รู้ถึงถึงพระธรรม และ ให้จรรโลงพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับ ผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ตำบลทรงขนองของเรา ได้มีพิธีอันยิ่งใหญ่ในวันนี้
ก็ขอความขอแสดงความยินดียิ่งณวันนี้ ที่ทางวัดธรรมกายและมูลนิธิหน่วยงานต่างๆได้จัดงานดังกล่าวขึ้นณในเขตพื้นที่อำเภอสัมพานจังหวัดนครปฐม และขอ อยากให้ดำเนินการกิจกรรมดังกล่าวนี้ต่อเนื่องสืบทอดต่อไปทุกปีและทุกโอกาสที่ได้สามารถกระทำได้
ก็รู้สึกปลื้มปิติใจเป็นอย่างมาก สถานที่แห่งนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ ผู้มีบุญทั้งหลายจะได้เข้ามา สั่งสมบุญนะคะ ซึ่งจะอยู่กับเราไป ชั่วกับชั่วกันในตรงนี้นะคะ นานแสนนาน และตรงนี้นะคะ บุญวันนี้นะคะ เจ้าของที่เจ้าของทางเจ้าของสถานที่แห่งนี้ก็ได้รับบุญกับเราด้วย เทวดาที่รักษาสถานที่แห่งนี้ก็ได้บุญกับเราด้วย เพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้ก็จะสงบร่มเย็นนะคะ
ผมรู้สึกมีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับเพราะเส้นทางพระผู้ปราบมาร ไม่ใช่จะสถาปนาขึ้นมาได้ง่ายๆ ครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่ได้ มีการตักบาตร นะครับจำนวนพระพุทธบุตรถึง หนึ่งพันห้าร้อย รูป ที่ บริเวณอนุสรณ์สถานแห่งนี้รับเป็นครั้งแรก นะครับ ต้องขอขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งที่ ได้ให้บุญใหญ่ แก่ลูกๆด้วยกันทุกคนนะครับ นะครับเราเราก็หวังมาอย่างยิ่งว่า อนุสรณ์สถานแห่งนี้และทุกๆแห่ง นะครับ จะได้มี พระพุทธบุตร มามาธรรมยาตรา อย่างนี้ทุกๆปี นะครับ ขอให้ให้ลูกๆของพ่อทุกคนจงช่วยกันทำให้เส้นทางของพระผู้ปราบมารเส้นทางมหาปุญญาจารย์ของทุกๆที่ของทุกๆแห่ง นะครับจงเจริญรุ่งเรือง นะครับเพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาไปอีกนานเท่านาน
การมาสั่งสมมหาทานบารมีบนเส้นทางของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร นับเป็นอุดมมงคลอันสูงสุดอย่างหนึ่งในชีวิต ยิ่งคิดยิ่งอัศจรรย์ใจถึงเหตุที่มาแห่งการสร้างบารมี และยิ่งปลาบปลื้มปีติยินดีทบทวีที่ได้ตามรอยอดีตอันทรงคุณค่า มาประกาศคุณงามความดีของท่าน ทั้งยังบังเกิดความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะปฏิบัติบูชาเยี่ยงนี้สืบต่อไป เพื่อเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ไพศาล และให้เรื่องราวเกี่ยวกับวิชาธรรมกายได้รับการสืบทอดต่อไป
รู้สึกเป็นบุญเป็นเกียรติมากที่ได้ รับรองคณะพระที่ทีมงานนะคะที่มาใช้ที่โรงงานทำให้เรามีโอกาสที่จะทำบุญใหญ่มากขนาดนี้พร้อมๆกับพนักงานแล้วในที่ที่ติดกับโรงงานของตัวเองอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดบุญใหญ่ๆแล้วก็เกิดความช่วยเหลือเกิดเกิดโอกาสที่จะได้สืบทอดพระศาสนาเกิดโอกาสที่จะได้จรรโลง วัฒนธรรมชาวพุทธก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของทางวัดนะคะแล้วก็คิดว่าติดอยู่อย่างเงี้ย เราจะได้โอกาสรับบุญใหญ่ไปเรื่อยๆ
วันนี้นะคะพวกเราก็ปลาบปลื้มใจค่ะที่ได้มาตักบาตรพระนะคะถึง หนึ่งพันห้าร้อย รูปนะคะที่สำคัญเนี่ยเป็นการบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะและเราก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเรานะคะจะสืบสานมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะที่จะช่วยฟื้นฟูพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนนะคะเข้าถึงธรรมค่ะทำให้พระพุทธศาสนาเข้มแข็งนะคะอย่างนี้ตลอดไปค่ะแล้วก็เราก็จะสนับสนุนโครงการธรรมยาตราของเราอย่างนี้นะคะตลอดไปทุกๆปีเลยค่ะ
เห็นพระหลายนี่ปลื้ม คนก็น่ารัก มีแต่คนน่ารักสวยๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส แม่ปลื้มที่สุดเลย จนว่าน้ำตาไม่จะร่วงแล้ววันนี้น่ะปลื้มที่สุดเลย หลวงปู่นี่ทำบุญให้แม่มากที่สุดเลย
ปลื้มมากครับ แล้วก็เหมือนไม่เคยแบบ เห็นแบบบรรยากาศที่คนเยอะแล้วก็พระเยอะด้วยครับถามว่าคนภายนอกก็เหมือนมองว่าวัดเนี้ยไม่โอเคเป็นพุทธพาณิชย์อะไรประมาณเนี้ยครับแต่ถามว่าถ้าได้ลองมาสัมผัสอะครับคุณจะรู้ว่ามันแตกต่างจากที่เขาพูดครับ
เลบลทิบาพระ
ตอนนี้นะครับได้เวลาที่เราจะช่วยกันเก็บงานเก็บบุญแล้วนะครับท่านใดที่มาทำบุญในวันนี้แล้ว
สคาบ ระ กตรบล เลปสุภสาสมุระ
อยากจะรับบุญพิเศษในการช่วยกัน
ตสุมิสมุ ปสุภสามือทอเกทอ
เก็บอาหารตักบาตรรวบรวมอาหารตักบาตรนะครับใครใส่อาหารตักบาตรไปในถุงนี้เท่าไหร่
เล ตบุตบา
คนขนก็จะได้
แพ้เล
บุญกับพวกเราทุกคนที่ใส่บาตรในวันนี้ด้วยนะครับจึงขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับช่วยกัน
ปหทิสคาระ เมปา ปโอเลกเจคนเนตทิบานอบตขอดิบา เมเวระ
เก็บบุญแล้วก็ช่วยกันเก็บอาหารตักบาตรไปไว้ที่
ปทิบาเลกเตตโครบลเมเว
แนวถนนทั้งสองฝั่ง
ปเลลเล บกปู เมปทิบา ปาစီဖိုခေါဖိုပဘာဖောဖိုရမေဝဲအတဘူတဘာလေ ရခိုင် အမေဝဲ ကဲကေတထောဆုထောစာတဖာပစုပစာဒီစာ ပက จุนาเกสคบ แพ้อาคายดตุยစညာပါရုန်လောသဘလ
การปฏิบัติบูชาบนแผ่นดินอันเป็นสถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิต ณ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น ได้ทบทวีความปลาบปลื้มปีติยินดีทุกๆอนุวินาที อนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารได้ออกบวชและบำเพ็ญสมณธรรม จนกระทั่งค้นพบวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก หากไม่มีคำสอนที่ท่านสละชีวิตเป็นเดิมพันค้นคว้า มนุษยชาติย่อมหมดโอกาสพบหนทางสว่างในชีวิต การที่พุทธบริษัทสี่มาประกาศคุณงามความดีของท่าน จึงเป็นสิ่งที่สมควรกระทำอย่างยิ่ง และสมควรประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป เพื่อให้ชาวโลกทุกยุคสมัยได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิชาธรรมกาย และการปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นสรณะอันประเสริฐที่แท้จริงของชีวิต